สวัสดีครับ ช่องพายเลิฟมาแล้วครับ วันนี้ ดาราอะโอ้ย ลิ้นไปคือพันกัน ดาราเรานะคะ ขึ้น ขึ้นจอ น้องดาวมงคลอะกวักกวักกวักอะกวักรอรอหน่อยสิเออนั่นเอาโชว์ให้แม่หน่อยเออเออเออเอายกยกขาหลังขึ้นหน่อยเอายกขาหลังขึ้นต่อหน่อยเร็วโชว์ให้แม่กระสันแม่ไปทายน้องไหน กระสันแม่ไพ่ไปทายน้องจันเจ้าไหน
เดี๋ยวก็ตื่นแล้วมาเนี่ยขนาดถ้าว่าขนาดแม่เขายังบอกว่าสองสองอันสองเจ้าสองคนเสด็จจันเจ้าอยู่น้ำช่อง
ไปทายน้องได้น่ะ นั่นมันไปสำรวจมันไปสำรวจบอคือข่อยอันทายมันแล้ว
สวัสดีค่ะ
นั่นเปิดน้ำใส่แล้ว
เอาเอายก เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปทายน้องจะเข้าเด้อลูกเด้อ
ไปเบิ่งมันไปเปิดกล่อง
อุ้ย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 ได้สายยางอุ้ยได้อีหยังอีหยังนั่น
เปิดกล้องน้ำสิอาบน้ำแล้ว
อุ้ยเฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังหนู อีหนูสิอาบน้ำสิลูก แม่ไพ่เปิดสายยางให้หนูแน่ อีหนูอย่าอาบน้ำดูหลายมันสิเป็นหวัด อีหนูอย่าอาบน้ำดูหลายมันสิเป็นหวัดอุ้ยอุ้ยหน้าผู้ใดพอวอนี่อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยหน้าผู้ใดนี่ ฮะ โอ้ยอีหนูอยากอาบน้ำสิ มันบ่ทันหอดน้ำมือแรง ยามมือแรงค่อยอาบลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเปิดกันเฮ้ยเปิดกันแม่ไพ่เปิดแบบนี้แม่นบ่แม่ไพ่เปิดแบบนี้บ่เอาดึงสายยางมาเอาสายยางดึงสายยางเข้ามา อือ ฉันเอากินนี่พอแล้วเท่านั้นละ ยางยางเลาะก่อน เลาะก่อน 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 โอ้ยสางบ่มีน้ำสระบ่มีน้ำเนาะ น้ำน้อยๆนึง เดินรอบแล้วรอบรอบเบิ่งน้ำซะก่อน มีน้ำบ่ มีน้ำบ่ เฮ้ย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 เอาพี่เร็วมาพี่เร็ว มาหาแม่มา หนูหน่อยมามามา ไปแล้วไปแล้วไปไหนหาแม่เร็ว อุ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วเอามาเร็วมาเร็วเร็วเร็วเอามาไวไวเอามาเร็วเร็วเอามาไวไว เอามาเร็วเร็ว อุ้ยลูกผู้ใดอุ้ยลูกผู้ใดนี่อุ้ยเข้าไปลันลันเลยอุ้ย เอฟ ซี เข้าไปลันลันเลย อุ้ยหลังมดลิงคิงเลย น้ำนมแม่ดีมากเลยน้ำนมแม่แป้งสุดยอดเลยหวานมาก เด็กสามเดือน หัวสามเดือนไปบอ โอ้เนาะเอาเอาลงไปโอ้ยค่อยค่อยค่อยบ่มีน้ำลูกบ่มีน้ำ โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำแห้งหมดแล้วแม่ไพ่ ไปแล้วไปแล้วไปไหนไปไหน ไปไหน อุ้ย เออบ่มีน้ำเออบอกแม่ไพ่ว่าบ่มีน้ำ เดี๋ยวให้พ่อมา อันเปิดน้ำใหม่โอ้แม่ไพ่เปิดน้ำให้หนูแน่เออเออเปิดน้ำให้หนูแน่แม่ไพ่ เดี๋ยว พอท่านหอดเวลา ที่หนูเล่นมดมือบ่ได้ได้น้ำนี่มันสิเป็นหวัด เออไปกันไปกัน ไปกัน เดินรอบไปแล้วไปแล้ว อุ้ย บันไทยไหม บันท้ายดินระเบิด จึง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 เออจึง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  ช่วงนี้ดาราของเรานะคะ มีน้องดาวมงคลแล้วก็น้องจันเจ้านะคะสาวกระโปรงเหียน หยุดเฮ็ดหยังอีกนั่นเฮ็ดหยังอีก โอ้ยเนาะสายยางบ่ได้ก็ไม่ดิบัดนี้นี่ หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดไม่มันสิแทง เบิ่งแม่เสียวออกเบิ่ง โอ้โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งจันเจ้า โอ้ เย้ เฮ้ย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 ลูกผู้ใดวะ เอาลงไปเลย เอาลงอุ้ยสุกดากกันนะเฮ้ย เฮ้ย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 สุกดากลงกัน เอาเอาเอาต้นต้นตามต้นตาม ต้น มีน้ำบ่ เอาต้นลงไป เอาต้นโอ้ ประกาศต้นว่าบ่มีน้ำ ที่แม่ไพ่นี่ก็ยุให้ต้นดีเนาะต้นลงไปยังไงบ่มีน้ำมีแต่ขี้ตมนั่น ที่หนูก็มีแต่ขี้ตมตัวเนาะ
บอกว่านมันแลนลงอ่างแต่ก็แลนขึ้น แลนลงอ่างแล้วก็แลนขึ้นเมื่อวาน จากพี่ไหมยอตะกร้าตรงพี่ไหมยานบ่มีเขาหุงกินมื้ออื่น
<laughs> เอาเอาลง ลง ลงวะ ลงไม่ลงเอาเดินวน วน สาน้ำแห้ง โอ้ยแม่ไพ่นี่ก็เหย่าให้ตะลงไว้น้ำก็บ่มี เอาเป้งน้ำมาเป้งน้ำมาท่านเจ้าว่า อุ้ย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 ไปแล้วไปไหนตื่นนี่ยัง ฮะ
เมซี่เพิ่นมาสองรอบแล้วค่ะพี่เดือน จ้าเพิ่นมาแต่กรุงเทพเพิ่นมามาแต่กรุงเทพ
ตื่นนี่ยังหนู ฮะ ตื่นอะไรลูกตื่นอะไร ตื่นอะไรถึงแลน ไปแล้วไปแล้ว เอาไปแล้วไปแล้ว ยางอ่อมซะ
เหลือหนึ่งร้อยสามมาสุดท้ายแล้ว
เอาลงบ่ลงเอา ลงไม่ลง ลงไม่ลงอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะอึมอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะตึมอ่ะโตลงเลยเออบ่กล้าว่าเออโตนจังไหนมีแต่ขี้ตมน้ำก็บ่มีแม่ไพ่นี่ ไปไหนไปไหนไปไหน อุ้ย บอกว่าแอวเงาไปอะไร แม่ขอโทษแม่แม่ว่าว่าถึกถึกลักษณะแม่ที่ว่าหุ่นดี แม่ว่าว่าถึกหูว่าแอวเงาว่าสันว่าที่ว่าหุ่นดีแม่ว่าผิด มาพี่ลูกมาสาวผู้ดีหุ่นดีมาลูกมา สาวหุ่นดีตุ๊ปูมาพี่ลูก
พี่ไหมพี่ตุ๋ยพกข้าวสารมาด้วยเด้อถ้าไม่หมดไม่ได้
ออกมาออกมาเดี๋ยวแม่จะพาขี่ไปเที่ยวเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งหมอลำเร็วเร็ว ไปเบิ่งหมอลำเร็ว ฮะ เออหาทางออก หาทางออก หาทางออกเราจะไปเที่ยวหมอลำกัน เอาโชว์ค่ะโชว์ขึ้นมาเอาเอา
คือมืดแท้ไม่ไพ่คือแนมเห็น
ฮะ
กล่องขึ้นเห็นกล่องเขาคือมืดแท้
มืดบ่นี่ของแม่มืดบ่
บอสว่างอยู่
แม่นบ่
ฉันลักหยามากินเองเนี่ย
แม่นบ่
แมน
คือเก่งแท้ มาขึ้นรถแล้ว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 แม่พาไปเที่ยวแล้ว ที่พาดัน สาวกระโปรงเหียนหนีเที่ยวกัน อ้าวมันก็ใส่กระโปรงสุดยอดนะ ไม่ทั้งสีขาวทั้งสีเขียวเอาเลย
ประเสริฐขอจงบังเกิดให้กับสาวแคน
งั้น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 
ใดขอให้สมดังปรารถนา
<laughs> จี นึกว่าจะเที่ยวออกบ่ได้
การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะสาธุสาธุสาธุ
ต้อม ยูรถออกให้แม่หน่อยสิ
อยู่รถไปใส่
ยูรถออกไปอย่างนี้เดี๋ยวน้องจะเล่นไม่เดี๋ยวกลัวเออยูออกไป ยูเออ ยูเออ พอสำนั้นแหละเออ ไม่ได้ขี่แล้วไม่ได้แล้วไกลแล้ว เออเออ <laughs>
ก็นั่นแหละมันเอาเขาจังไหน
ตุ้ยตุ้ย แม่พี่คะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่เลิฟด้วยนะคะช่องพี่เลิฟค่ะ โอ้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 ยโอ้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 ย อุ้ยโชว์โชว์ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกได้ปะออกได้ปะได้ปะได้ ได้ เอ้ยนอ